น้ำผึ้งรอนานไหม
ไม่นาน
ไป
ตั้งกลับกัน อ่ะแกใส่ด้วยดิ
ไม่ต้องใส่หรอกน้ำผึ้งมันใกล้แค่นี้เอง
โอ้ยเดี๋ยวมันอันตรายหรอก
ไม่อันตรายหรอกถ้าใส่เนี่ยมันจะตายนะมันร้อนมากเลย ไม่ต้องใส่หรอก เก็บไว้เก็บไว้ไม่ต้องใส่ โถ่เอ้ยน้ำผึ้งไม่น่าตายเลย แกก็ตายด้วยไม่ใช่หรอ ไม่อันตรายหรอก
โถเอ้ยพวกแกไม่น่าตายเร็วเลย ฉันไม่มีคนกินข้าวด้วย ไม่มีคนไปไหนด้วยเลย ฉันอยู่ตัวคนเดียวอะ
ขับมอเตอร์ไซค์ สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง